ยามฮากมันทาวมาก็สิ ถึงปุ๋ยพอดีนั่นนะ แต่ว่าหมู่นี้ก็สิ ได้แล้วหว่านในร่องน้ำเหมือนเดิมนั่นละสูตรเก่า ตัวนี้เป็นสูตรใหม่
ได้มาใส่สูตรใหม่นี่
สูตรใหม่ก็จะนำดอกเตอร์เกียนนั่นเด้
เอา เจ้าของแปลงคือหยังนี่ เอกภพปาผู้ง่า
จานใหญ่ว่าซั่น
อาจารย์ใหญ่ด็อกเตอร์ใหญ่ มึงสิได้แดกบ่ปีนี้ สิได้กินบ่
ว่าดีว่าใดว่าดีไปได้แต่ว่าลองนี่ดีอยู่เหลียวเบิ่ง เสมอดีอยู่กับ ยอดแข็งบ่ค่อยหลายแต่มียอดแข็งมันสิซี้แข็งเด้งขึ้นเลยนั่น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 เออเดี๋ยวไกลๆก็เห็น ได้อยู่ดอกติเอาแต่ทุนแต่หยัง กำไรนิดหน่อยค่าแรงได้อยู่ดอกติแล้วเห็นต้นอยู่ปานนี้แหม ทุนก็บ่ได้สูงนักหนานี่ทุนอยู่ที่15,000นึงนี่นี่ ตอนนี้อยู่ที่15,000ตัวฮอดขายก็ขอบ่เกิน17,000ซะไป
อีก2,000
ประมาณพื้นที่ประมาณไร่ครึ่ง